ค่ะวันนี้ก็ อีก จากนะกู้ภัยนะคะ มาส่งนะคะผู้วายชน ก็เป็น คุณยายนะของน้องปามี่นะคะ จาก ไม่สบาย ไม่สบายนะคะเมื่อคืนนี้นะคะก็ นำส่งนะคะไปที่โรงพยาบาลนะคะสกลนครนะคะแล้วก็คุณหมอนะคะก็ให้กลับมานะคะ ดูใจนะคะที่บ้านนะคะทุกคน กู้ภัยคำหอมนะคะสมาคมกู้ภัยคำหอมนะคะวันนี้นะคะทุกคน ก็มาส่งนะ คุณยายนะของน้องปาล์ม ค่ะ คุณยายอยู่ข้างในนะคะทุกคน
เอาเรื่องแท้เขาก็ไม่ได้รับไม่ได้นอนเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ของเขา
ก็ ส่งนะคะก็ต้องขอบคุณนะทางสมาคมนะคะกู้ภัยนะคะคำหอมด้วยนะคะก็มาส่งนะคะคุณยายนะคะถึงที่บ้านนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้คุณยายก็ นอนที่บ้านแล้วนะคะก็มาถึงบ้านนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ตอนนี้นะคะชาวบ้านพวกเรานะคะก็มา ให้กำลังใจนะคะคุณตาคุณยายนะคะตารำไพแล้วก็ยายบัวลีนะคะเป็นคุณตาแล้วก็เป็นคุณยายนะคะของน้องปามี่นะคะถ้าหลายๆท่านนะคะก็อาจจะ ยังจำนะคะน้องนะเด็กนะหนึ่งในแก๊งต้นจำปานะคะน้องปามี่นั่นเองนะคะทุกคนนะคะวันนี้ก็ มาให้กำลังใจน้องนะคะพี่ๆเพื่อนๆของเรานะคะอยู่ที่นี่นะคะที่บ้านกกอกเรานะคะทุกคน ค่ะตอนนี้ก็ รวมแล้วก็สรุปแล้วนะคะก็คือคุณยายนะคะก็แล้วนั่นเองนะคะอยู่ที่บ้านกกอกนะคะก็ หลังจากที่นะคะเดินทางมาถึงนะคะบ้านนะคะไม่ถึงชั่วโมงนะคะทุกคนนะคะคุณยายของน้องปาล์มนะคะตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่นะคะที่ ก็ มาช่วยนะคะดูแลนะคะในจุดตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ก็ ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็ชาวบ้านเรานะคะ ก็เตรียมนะคะพื้นที่นะคะช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนที่นะคะโดยรวมที่คุณยายนะคะ ก็เป็นผู้ยากไร้นะก็คือไม่แบบไม่มีนะไม่มีเท่าไหร่นะคะไม่เรานะคะชาวบ้านก็มา ร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็มาช่วย งานคุณยายกันนะคะแล้วก็กำหนดการนะคะพรุ่งนี้นะคะก็คงจะนะคะต้องนะคะ ฌาปนกิจนะคะคุณยายนะคะในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ก็ ลงเย็นนะคะก็มาถึงนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
สกัดสิเหลือบ่ได้สกัดได้ โอ้ บ่ได้มีแฮงคือเดียวได้บัดเจ็บมาแอวลั่นมาแล้วก็โอ้ยยังน้อยยังหนุ่มอยู่
อืม นี่ นะคะทุกคนนะคะก็กล่าวคำว่านะคะสวัสดีนะคะในรอบ ช่วงเย็นนะคะก็มาช่วยงานนะคะ คุณยายนะคะของน้องปามี่นะคะทุกคนน้องปามี่นะคะคิดว่าหลายๆท่านนะคะคงจำนะคะน้องได้นะคะเพราะว่าน้องก็เคยนะคะเป็นหนึ่งในต้นแก๊งจำปานะคะเมื่อปี 2563 นั่นเองนะคะก็แล้วก็เป็นนางรำตัวน้อยนะคะอยู่ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชด้วย ตอนแรกที่อยู่ที่กกอกนั่นเองนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มา ร่วมนะคะ ให้กำลังใจนะคะกับน้องนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะคุณยายนะคะก็จากไปอย่างสงบนะคะเมื่อช่วงเวลา ประมาณนะคะ15 นาฬิกานะคะ ก็นะตอนนี้นะคะก็ตั้ง สวดอภิธรรมนะคะอยู่ที่บ้านนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะจากที่ กลับมาจากนะคะโรงพยาบาลนะคะก็ค่อนข้างจะรวดเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าด้วยความที่คุณยายเนี่ยก็คุณตาคุณยายเนาะก็ไม่ค่อยมีนะทรัพย์นะปัจจัยนะมากนั่นเองนะก็เราก็นะคะชาวบ้านเรานะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะคนละนิดคนละหน่อยนะคะเกื้อกูลกันนะคะทุกคนนะคะในวันที่ลำบากนะคะก็เราไม่ได้แบ่งนะคะชนชั้นวรรณะนะคะก็ ใครมีนะคะยังไงแบบไหนก็ช่วยกันนะคะช่วยกันนะคะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะรวมถึงนะคะปัจจัยด้วยนั่นเองนะคะก็ช่วยนะคะเป็นค่านะคะช่วยงานนะคะคุณยายนะคะน้องปามี่นะคะก็ตอนนี้นะคะก็ น่าจะนะคะกำหนดการนะคะเดิน กำหนดการนะคะเป็นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะบ่ายโมงนะคะที่จะต้องนะไปส่งคุณยายนะคะเดินทางไกลแล้วนั่นเองนะคะทุกคนนะคะอาจจะมีบางคำพูดนะคะที่แอดอาจจะนะคะสื่อนะคะอาจจะไม่โอเคนะอาจจะไม่ดีนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะคือแอดจะพยายามนะคะ save นะให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าบางทีนะคะคำพูดของแอดนะคะอาจจะไม่โอเคมากเท่าไหร่นะคะทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็ อยู่ช่วยงานนะคะก็จะเป็นนะวันนี้นะคะคุณยายก็จะอยู่นะคะ1คืนนะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางไกลแล้วนั่นเองนะคะซึ่งเป็นกำหนดการนะคะก็จะเป็นพิธีง่ายๆนะคะแต่เป็นพิธีเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราจะทำให้มันกระชับลงนะคะเนื่องด้วยนะก็คือหลักๆก็คือนะคะคุณยายก็ไม่มีนะคุณตาคุณยายก็ไม่มีปัจจัยนะอะไรมากมายนั่นเองนะคะส่วนชาวบ้านของเรานะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะใครมีพริกมี ผักมีอะไรนะคะก็มาช่วยนะคะ คุณยายนะคะคุณตาคุณยายนะคะในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะก็FC ท่านไหนนะคะก็ร่วมนะ ไว้ ร่วมไว้อะไรนะคะได้นะคะผ่านช่องแม่เบ็นกกอกนั่นเองนะคะทุกคนนะคะสำหรับ วันนี้นะคะก็ เป็นกำลังใจให้กับนะคะน้องปามี่นะคะด้วยนั่นเองนะคะก็ ต้องเสียนะคะ คุณยายนะคะคุณยายที่น้องปามี่เนี่ยก็อยู่ด้วยนะคะก็คือแบบเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดนะคะก็ จากไปนะคะอย่างสงบนะคะวันนี้นี่เองนะคะทุกคนนะก็นั่นแหละนะคะก็มาให้กำลังใจกันได้นะพิมพ์คอมเมนต์นะไว้ แสดงความเสียใจให้กับนะคะน้องปามี่นะแล้วก็ตาลำไพด้วยนะคะตาเบิดนะคะตาลำไพนั่นเองนะคะทุกคนนะคะส่วน น้อง อะไรนะ ลูกสาวนะ น้องเปิ้ลนะคะน้องเปิ้ลนี่ก็คงจะขึ้นรถนะคะประมาณ2 ทุ่มของวันนี้นะคะก็ น่าจะถึงก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าต้องขึ้นรถนะคะโดยสารทัวร์นะคะก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะก็ไม่ทันกลับมาดูใจนะคะคุณยายนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะมีนะคะน้องปาล์มนะคะดูแลอยู่นะคะใกล้ชิดนะใน วาระนะคะสุดท้ายนั่นเองนะคะเนาะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะเข้ามาพูดคุยนะคะส่วนแอดก็อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เราก็อยู่นะคะช่วยงานด้วยนะคะก็รอบดึกนะคะจะเป็นพี่บัตรนะคะอยู่นะคะแต่ว่าจะไม่ดึกมากเพราะว่าพรุ่งนี้พี่บัตรก็เข้าไป รับซื้อของเหมือนเดิมนะคะรับซื้อมะขามเหมือนเดิมนะคะส่วนแอดก็จะช่วยนะคะ เย็นนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น ช่วงสายๆนะคะประมาณนั้นนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็ ฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับนะคะแม่เบนกกอกด้วยนะคะทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันในช่องนะคะแม่เบนกกอกนั่นเองนะคะ ค่ะ